Gravity Website เว็บไซต์สำหรับให้ผู้ใช้ที่ต้องการออกกำลังกาย เข้ามาซื้อคอร์สเรียนออกกำลังกายที่เทรนเนอร์ได้สร้างไว้ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้และเทรนเนอร์ออนไลน์มีพื้นที่ให้สามารถติดต่อกันได้สะดวกมากขึ้น ฟังก์ชันแรก Create Course ให้เทรนเนอร์ล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อสร้างคอร์ส เข้าหน้าโปรไฟล์แล้วกด Create Course ใส่รายละเอียดคอร์ส เช่น Title เลือกรูป เลือกประเภท เลือกวิดีโอ จากนั้นกดบันทึกเพื่อสร้างคอร์ส คอร์สที่สร้างจะมาโชว์ที่หน้าแรก ฟังก์ชัน Workout Course ให้ User ล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อซื้อคอร์ส กดตรงคอร์สเพื่อดูรายละเอียด
Hey, Just Workout Squad, I hope you're all doing
กดปุ่มซื้อเพื่อซื้อคอร์ส กด Pay เพื่อชำระเงิน ในเว็บไซต์ใช้ระบบของโอมิเซะในการชำระเงิน เมื่อชำระเงินเสร็จ คอร์สที่ซื้อจะโชว์ในหน้าโปรไฟล์ของ User กดคอร์สเพื่อดูวิดีโอภายในคอร์ส ฟังก์ชัน Following User สามารถกด Follow เทรนเนอร์ที่ชื่นชอบได้ และสามารถ Unfollow ได้ ฟังก์ชัน Create and Watch Stream ฝั่งเทรนเนอร์สามารถนำไลฟ์สตรีมมาโชว์บนเว็บไซต์ได้
High five a friend, high five a
ฝั่ง User สามารถกดรูปเทรนเนอร์ที่กำลังไลฟ์สตรีมเพื่อดูไลฟ์สตรีมผ่านทางเว็บไซต์ได้ ฟังก์ชันแชท User สามารถเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ของเทรนเนอร์ กดที่ Pop-up Messenger ที่มุมขวาเพื่อติดต่อกับเทรนเนอร์ได้